มีลูกเพจทักมาถามพี่หนิงค่ะว่าเห็นพี่หนิงโพสต์ว่าพี่หนิงอ่ะไปสอน DISC มาเนาะและในหลักสูตรของการสอนเช่น สอนเรื่องของ Sale Insight content ที่พี่หนิงสอนส่วนมากเนี่ยค่ะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเขาก็มีความสนใจ วันนี้ขออนุญาตมาแอบรีวิว <laughs> หรือ tie-in ตัวหลักสูตรนิดนึงนะคะสำหรับหลักสูตรอย่าง Sale Insights เนี่ยค่ะลูกค้าก็จะต้องซื้อตัว report ที่เราเรียกว่า Sale Insights นะคะ ซึ่งในมุมของตัวนี้ก็คือทำให้ผู้เข้ารับการอบรมมาค่ะได้รู้จัก สไตล์หรือ DISC ของตัวเขา แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ part ที่สองที่เป็น part ของตัวรายงาน ก็จะเป็น part เรื่องของเป็น characteristic ของการเป็นเซลล์หรือการเป็นทีมขายนะคะในการขายสินค้า ซึ่งในมุมของตรงนี้ค่ะมันมีประโยชน์ยังไง มันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราจะได้รู้ตัวเรานะคะ และเราก็รู้ว่าเราจะไป approach ในการที่จะนำเสนอสินค้าหรือเสนอบริการนะคะให้ลูกค้าแต่ละสไตล์เป็นยังไง เพราะโดยตัวตนของเราเนี่ยเราก็มี character ของตัวเราใช่ไหมคะ เช่นยกตัวอย่างเช่นพี่หนิงเป็น character ของคนสไตล์ D dominance เนี่ยพี่หนิงก็อาจจะเป็นคนที่แอบใจร้อนนิดนึง เวลาการพูดจาอย่างเงี้ยสื่อสารก็อาจจะตึงตังเร่งรัดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปเจอลูกค้าที่เขาไม่ชอบวิธีการสื่อสารแบบนี้ค่ะ มันก็อาจจะทำให้เราลำบากใจ คนอาจจะเป็นคนพูดแบบจบง่ายสั้นใช่ไหมคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าตัดสินใจเร็วๆ เพราะด้วย character ของตัวเราเป็นแบบนั้น แต่เวลาเราไปเป็นเซลล์หรือทีมบริการ เราทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เราอาจจะไปเจอลูกค้าต่างสไตล์ วิธีการ approach ของเราเนี่ย เราก็ต้องปรับให้ตรงกับลูกค้า คราวนี้เออมันก็ทำให้เราเนี่ยค่ะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าลูกค้าเนี่ยเป็น character แบบไหน และตัวเราเป็นยังไง เราต้องระมัดระวังอย่างไร ซึ่งเป็นลักษณะของการเห็น do and don't ในการที่จะเข้าไปดูแลลูกค้านะคะ เพราะงั้นตัวรายงานเนี่ย part แรกจะทำให้เราได้เห็นในเรื่องของสไตล์ที่เป็นตัวเรา แล้วก็ part ที่สองจะเป็นเรื่องของวิธีการ approach ลูกค้า ซึ่งจะในนั้นจะมีรายละเอียดในการบอกเรื่องของ step ในเรื่องของการนำเสนอการขายนะคะ วิธีการสื่อสาร วิธีการทำ eye contact วิธีการในการที่จะ please ดูแลลูกค้า แล้วก็ pain point ที่โดยปกติเนี่ยแต่ละ character หรือแต่ละสไตล์เนี่ยอาจจะไปทำ pain point ให้เกิดขึ้นโดยที่บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะ เช่น เราเป็นคนสไตล์ I เราก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของรายละเอียดของตัวสินค้ามากเท่าไหร่ เราเน้นในเรื่องของการเป็นคนที่เป็น friendly ดูแลลูกค้าและให้ลูกค้ารู้สึก feel free สบายใจ แต่ลูกค้าอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องการเรื่องแบบนี้มากนักนะคะ เพราะงั้นในหนึ่งวันพี่ก็จะสอนเรื่องของ DISC ได้รู้จักสไตล์นะคะ แล้วก็ได้เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเป็นเรื่องของ motivation ของเซลล์ในแต่ละสไตล์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะภาคบ่ายเราก็จะมีการเรียนรู้สไตล์ของลูกค้านะ ซึ่งมันเป็น character ที่บางทีอาจจะตรงข้ามกับเรา หรือใกล้เคียงกับเรา วิธีการนำเสนอ ห้า step selling นะคะ แล้วก็มีการเล่นละครกันค่ะ การเล่นละครพี่หนิงก็จะเลือกให้แต่ละคนที่เป็นสไตล์ของตัวเองเนี่ยค่ะ เอาสไตล์นั้นพับเก็บไว้ แล้วลองแปลงตัวเองมาเป็นสไตล์ของลูกค้าดูซิ หรือมาเจอลูกค้าที่เป็นคนต่างขั้วดูซิ คุณจะจัดการกับลูกค้าอย่างไร แล้วก็ให้เพื่อนๆในห้องนะคะ ช่วยกันทายว่า role play เมื่อกี้เนี่ยเป็นคน character สไตล์อะไรที่เขามานำเสนอวิธีการการเล่นละครนะคะ ที่ทำให้เราดูก็เป็นกิจกรรมที่เกิดการเรียนรู้แล้วก็มีการ practice นะคะ มีการทำเวิร์กช็อปร่วมกัน ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกสนานแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็นำกลับไปประยุกต์ใช้ได้กับการทำงานจริงค่ะ